สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของธรณีประตูนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ท่านได้ส่งคำถามเข้ามาถามผมค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธรณีประตู ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายว่า ทำไมตำราในสมัยก่อนจะต้องมีธรณีประตูเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมศาสตร์ฮวงจุ้ยบ้านในสมัยก่อนถึงจะต้อง ให้บ้านทุกหลังมีธรณีประตูนะครับ โดยศาสตร์ฮวงจุ้ยในสมัยก่อน จะมองว่าพลังงาน การเงินหรือโชคลาภจะเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลเข้า ประตูหน้าบ้านนะครับ การที่น้ำจะไหลเข้ามาภายในบ้านได้ ก็จะต้องมีการออกแบบบ้านให้เกิด ระดับที่แตกต่างกันโดยให้น้ำไหลเข้ามาทางหน้าบ้านแล้วไหลลงไปในส่วนของภายในบ้าน หลังจากนั้นก็ให้ไหลลงไปสู่ในบริเวณหลังบ้าน โดยใช้วิธีการลดระดับพื้นบ้านลงไปเป็นสเต็ปนะครับ ซึ่งหลักการลดระดับพื้นลงมาในระดับต่างๆบ้านในสมัยโบราณ จะมีห้องน้ำอยู่บริเวณด้านนอกของตัวอาคารนะครับแต่พอมาในยุคปัจจุบันที่มีห้องน้ำอยู่ภายในตัวอาคาร จึงได้มีการกำหนดว่าถ้าหากห้องน้ำอยู่ภายในตัวอาคารที่เป็นบริเวณชั้นล่าง พื้นห้องน้ำจะต้องมีระดับต่ำที่สุดโดยจะต้องต่ำกว่าระดับพื้นบ้านลงไปถึง 10 เซนติเมตรเพื่อให้พลังงานการเงินหรือโชคลาภไหลเข้าจากประตูหน้าบ้านและลงไปกักเก็บอยู่ภายในหลังบ้านนะครับและได้มีการกำหนดต่ออีกนะครับว่าในบริเวณประตูหน้าบ้าน จะต้องทำธรณีประตูสูงไม่เกิน 5 เซนติเมตรและมีความกว้างไม่เกิน 5 เซนติเมตรหรือสูงไม่เกิน 1 นิ้วเพราะถ้าหากสูงเกินกว่านี้ก็จะนับว่าเป็นภูเขานะครับซึ่งธรณีประตูหน้าบ้านจะมีไว้ป้องกันการเงินที่ไหลเข้าสู่ในตัวบ้านแล้วไม่ไหลย้อนกลับออกไปด้านนอกนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาก็คือธรณีประตูบริเวณประตูหลังบ้านก็จะมีขนาดความสูงไม่เกิน 5 เซนติเมตรและกว้างไม่เกิน 5 เซนติเมตรเช่นเดียวกัน เพื่อไว้กักเก็บทรัพย์หรือโชคลาภให้อยู่ภายในบ้านหลังนี้นะครับ เมื่อมีข้อกำหนดว่าประตูหน้าบ้านจะต้องมีธรณีประตูสูง 5 เซนติเมตรและกว้าง 5 เซนติเมตร เพื่อป้องกันการเงินไหลย้อนออกมา และถ้าหากบ้านบางหลังที่ไม่ได้ทำธรณีประตูตั้งแต่แรก เพราะบ้านบางหลังอาจจะออกแบบโครงสร้างตัวอาคารที่ไม่มีธรณีประตูหน้าบ้าน และการที่ท่านจะนำธรณีประตูมา ติดตั้งบริเวณหน้าบ้านเพื่อกักเก็บการเงินไว้ภายในบ้าน ท่านอาจจะ มีปัญหาในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะใช้เป็นประตูเลื่อนบริเวณหน้าบ้าน เมื่อไปศึกษาในศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วเกิดความไม่สบายใจ อาจจะไปปรับเปลี่ยนประตูจากบานเลื่อนให้เป็นประตูบานผลักเข้าบ้าน เพื่อให้การเงินไหลเข้าบ้าน และทำธรณีประตู เพื่อกักเก็บไม่ให้การเงินไหลย้อนออกไปด้านนอก ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ใน หลักของความเป็นจริงนะครับ ถ้าหากท่านเปรียบการเงินเหมือนดั่งสายน้ำที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวบ้าน ถ้าน้ำที่ไหลเข้ามาแล้วมาปะทะกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เช่นชั้นวางทีวี หรือผนังเบาต่างๆที่อยู่ภายในบ้าน และน้ำที่ไหลเข้ามาสู่ภายในตัวบ้าน ก็อาจจะล้นเอ่อสูงกว่าความสูงธรณีประตู 5 เซนติเมตรย้อนออกไปด้านนอกได้เช่นกันครับ ในเมื่อไหลเข้ามาได้ก็สามารถไหลย้อนออกไปได้นะครับ ดังนั้นที่ผมจะอธิบายก็คือว่า ถ้าหากบ้านของท่านที่ไม่ได้มีธรณีประตูแต่แรก ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปปรับเปลี่ยนใดๆหรอกครับ สาเหตุก็เพราะว่าพลังงานจริงๆแล้วไม่ได้เปรียบเสมือนน้ำใดๆหรอกครับ พลังงานที่ไหลเข้าสู่ภายในตัวอาคารก็คือลมหรืออากาศที่ไหลเข้าสู่ภายในบ้านของท่านครับ ส่วนธรณีประตู มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือมีไว้ป้องกันฝุ่นแมลงหรือสัตว์ต่างๆที่สามารถลอดผ่าน บริเวณใต้ประตูเข้ามาได้นะครับ แต่ในยุคปัจจุบัน อาจจะมีการพัฒนาประตูที่ไม่จำเป็นต้องมีธรณีประตู ซึ่งถ้าหากบ้านของท่านไม่มีธรณีประตู ก็อย่าได้วิตกกังวลใดๆนะครับ ส่วนในเรื่องคำถามอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องธรณีประตู เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ